สวัสดีครับครอบครัวพังพันล้านครับ สวัสดีคุณแม่ลูกสวัสดีคุณแม่สวัสดีครับ สวัสดีจ้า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  สวยๆสวัสดีจ้าสวยๆลูกสวยๆย่อสวยๆให้คุณแม่ดูหน่อย เสียงหวานมากครับ สวยงามมาก ครับ สวยงามมากลูก นี่ครับวันนี้นะครับก็ ไปซื้อ อาหารแล้วก็ผลไม้นะครับมาให้ เตรียมให้รอเพื่อนนะครับ น้องคูณนะครับ เราจะเตรียมมาให้แล้วนะครับผม ครับตอนนี้ก็จัดเตรียมไว้ให้น้องอยู่นะครับคุณยายนะครับก็เป็นคนช่วยนะครับผมวันนี้น้องๆไม่อยู่ครับวันนี้เติงต้องหาคนช่วยครับ มีคุณยายครับไปเรียกคุณยายมาเลยครับเรียกคุณยายกับคุณตามาเลยครับมาช่วยหน่อยครับวันนี้ไม่ทันจริงๆครับ เพราะว่าต้องทำความสะอาดให้ช้างแล้วก็ ไปรับหญ้านะครับผม วันนี้ก็เลยไม่ทันจริงๆครับให้คุณยายครับวันนี้ใส่ให้งานคนเจหรือซื้อเถอะ อันนี้ยัง แค่ตะลุกไม่ลงไม่ลงกัน อันนี้ไหมเคยมายังเอง ไม่หล่อนเฮ็ดแค่ตะลุก
แค่ไม่หล่อน
ไม่หล่อน โอเคครับ ก็เตรียมมาให้น้องแล้วนะครับผม
สวยงามมากตัวนี้ แดงดี
เดี๋ยวรอน้องมาถึงครับตอนนี้รอน้องมาถึงน้องกำลังเข้ามาหาครับ ก็ยังเหลืออยู่อีกเยอะครับอันนี้ก็เต็มแล้วครับเดี๋ยว เราต้องค่อยๆเอาขึ้นไปเทื่อละน้อยเทื่อละอย่างเนาะครับผม ถ้าพี่ก็ยืดจนว่าสิหอดกับบ่หอดจักเทื่อเนาะ จักเอาไว้อีหยังดอก ยืดจักถ้า3-4เทื่อเราอ้อยก็บ่กินหญ้าก็บ่กินเรายืดสิหอดให้โต๊ะนี่แล้วครับนี่ หักบ่หอดจักเทื่อครับผม แล้วเบิ่งน่ะมาอีกแล้ว ยืดสิให้หอดก็บ่หอดจักเทื่อครับ
จักเอาไว้เฮ็ดหยัง
เอามาหลอกกันอยู่หมุนซ้ายหมุนขวาเดียวรอเพื่อนมาก่อนลูกรอเพื่อนมาก่อน ใจเย็นๆใจเย็นๆ ทางพี่ก็คือกันเลยเนี่ยแนมมาแต่ใกล้ก็เห็นแนมเห็นมาปุ๊บก็สิยืดมาคือกันแหละครับนี่ ใจเย็นครับใจเย็นไก่สิหอดแล้วไก่สิหอดแล้ว เพื่อนๆก็ใกล้จะถึงแล้วโอเคครับเดี๋ยวขอจะเตรียมพื้นที่นะครับขอพักเบรกนะครับ ครับ ก็มาถึงแล้วครับนี่ครับควานลินนะครับ ผมก็เดินทางมาถึงแล้วน้องคูณนะครับ จากชุมพลบุรีนะครับ ผม นี่ครับ ก็เดินทางมาถึงแล้วครับ น้องก็มีเพื่อนเล่น มีเพื่อนเล่นแล้วมาเล่นกับทองสุขพันล้านนะครับ ผม ก็ทำตามที่สัญญาไว้นะครับ ก็ที่คุณแม่อ้อยนะครับ ผม ที่ว่าให้ค่าอาหารมาให้น้องคูณนะครับ ผมก็ วันนี้ครับเติงก็จัดเตรียมให้สำเร็จเรียบร้อยแล้วครับ ผม ช้าแต่ชัวร์ครับไว้ใจครอบครัวพันล้านได้
ไปไหมไปทางไหนโอ้ยใหญ่ทางไหน
พันล้านนี่จะมุ่งไปหาเก้าอี้อย่างเดียวเลยครับ พันล้านนี่จะมุ่งไปหา อย่างเดียวเลยครับ นี่ครับ
เออ หมอข้างหน้ายางบ่แห้ง หมอข้างหน้าใช่ รู้ หมอข้างหน้ายางบ่มีแห้ง รู้บ่สุก
ครับอาหารก็มีเยอะแยะหลากชนิดครับยับเข้าไปอีกยับเข้าไปใกล้ๆสร้างเลยยับเข้าไปใกล้ๆไปหาความสุขดึงเข้าไปทางวิทย์ออกอีก ไปทางวิทย์ออกอีกไปอีกไปอีก นะ
โอ้หวาน
เอาเลย โอ้โห
เอาเลยละ
ครับน้องคูณก็มีเพื่อนเล่นแล้ว ทางพันล้าน น้องคูณทองสุขครับ
เฮ้ยเขามี ปาด
นี่ครับ
โอ้ยแดงแก่เลย
เอาเลยอู้เอาเลยน้องคูณเอาเลยลูกเอาเลย
อีตายเลยวงแต่สั่งจะเอาหน่วยใหญ่แต่อี
น้องคูณชอบอยู่แล้วเอาเลย
ไล่แน่บ่อีหลานไปแน่
หลานยาหนูใหญ่แต่เยอะ
ครับ ก็เฮฮากันครับเฮฮากันครับ
หลานใหญ่กินบ่หลายกับมันนะ
ยังไม่หมดนะครับยังไม่หมดนะครับยังมีเหลืออีกนะครับท่านผู้ชมยังมีเหลืออีกนะครับ ยังมีเหลืออีกครับ
เขาหาดูกล้วยแต่กินกล้วยก็แหลงใส่หมูปุ๊บเลยโอ้มัน
บ่อีหลานเฮ็ดสิหลายแท้ๆได้หลาน
นี่นี่ได้มึง
โอ้สุดลวดเนี่ยบ่สุดลวดเฮาว่าผาดเอาอันนั้นเลยอีหน่วยกล้วยเขานี่
ต้องซุกจะค่ายเด้ออย่าหัก
เลขอะไร เลขอะไร
ถ้าทุกจะเฮ็ดให้หมู่
เดี๋ยวให้น้องกินบนโต๊ะให้หมดก่อนครับเดี๋ยว เรามีพี่เลี้ยงช่วยเหลือครับ
อีหลานเนาะ
นี่ครับนี่ครับ
มันก็ใช้เป็น
ยังเหลืออีกเยอะครับยังเหลืออีกเยอะครับ ยังเหลืออีกเยอะ นี่ครับพนักงานก็เตรียมมาพร้อมแล้วครับ ครับไว้ใจได้ครับไว้ใจได้ครับ
อย่าเพิ่งไปหาญาติทั้งคุณ
นี่กินทางวนนี่ให้หมดก่อนนี่นะอู้
มันไปไกลบ่ได้ตัว เอาออกสิ เออ มันปลาตัวไหนมันเอาตัวนอกตัวนอกเลยได้ เก็บลงไปใส่เตียงก็ได้ตึง เออ เขาบ่ได้พา
เอาหาบึงตัวเด้อเจ็บ
เวลามันเหมือนเฮากับพานี่มัน
ให้กินให้หมดก่อนจะค่อยเฮ็ดเอามาใส่ไหม
เบิ่งวีลา
แซ่บบ่
นี่บริลาน
เบิ่งวีลาเบิ่งวีลาเบิ่งวีลาเบิ่งแซงหมูใหญ่โอ้หมูถ้าคุณจะกินแซ่บแต่ปฏิวัตินี่
ลานมันหวงมันเอาว่า มันคือแม่มันเนาะ
เอ้ยดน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 ได้มาจะสี่ก็แบบว่าเขาบ่เคยพอหมู่ดอกคูณน่ะมีแต่อยู่ผู้เดียวเนาะ
ทั้งเขาบ่กินไหน
หมอก็มันหวงไว้ว่าซั่น
แต่ว่า แล้วมันประหยัดหมูสุ่มไปอะไร
แม่มันคือกัน
เอาเลยเอาเลยมีอีกเยอะกินให้หมด แล้วเมลอนนี่คือ
กินเก่า
เมลอนบ่มีคนกินติ
กินหน่อยอ่ะ
มันจะได้
บ่มันบ่มัก
อันนี้เอากินที่เก่าเลย
แม่หล่อนสั่ง
ต้องท่องสุกแล้ว สุกนี่เอาเลยแล้วสุก
ลูกนะ
สุกกิน
เนาะ
ขันทองสุกกิน
ไปซื้อมือละ200 300ไปให้กิน
กล้วยนะ
ถ้าบ่
นั่น
ถ้าเขาบ่ได้กินกล้วยก็บ่นอน
เออมันกินดีเนาะ
บ่กินกล้วยก็ต้องหอน ต้องซื้อไปไว้กินยามแลงกินแล้วจังนอน
วันนี้กล้วยแห้งแต่แพงเนาะ
โอ้
แพงก็ต้องซื้อ
ย
ครับก็เป็นภาพสวยงามนะครับวันนี้ก็คือว่าน้องๆได้อยู่ร่วมกันนะครับ
อืม นี่ก็ 25 บาท30
กินอาหารที่อร่อยอร่อยนะครับนี่ครับน้องคูณนะ
มีร้านกิน
เชือกที่อยู่ตรงกลางนะครับน้องคูณนะครับ
กินให้มันเบิดในปากก่อนค่อยไปหยาด
น้องคูณที่อยู่ชุมพลบุรีนะครับ ทองสุกนี่อ้วกแล้วทองสุกนี่
ต้องจุกเล็บปวงเลย เหลือหักหักกระพูด
ได้ ได้ แน่เบิ่งออกทางไตมันก็เป็นมันกินกล้วยมันบ่มันไข่หน่วย
นี่ว่าไปเลย
ยำมันถูกขึ้นน้ำ
ไอ้กล้วยกล้วยออกมันหักทุกคนเรา
บ่แม่นหยังดอกอิ่มแล้วก็ถอยก็บ่ได้เขาบ่ได้ว่าหยังได <laughs> อันนี้ยังสิสู่นั่นสู่หมู่เนาะ <laughs> อิ่มแล้วถอยก็บ่ได้ว่าได้ล่ะ
นี่ กินเนี่ยจะเจ็บกินนะลุกเอาอะไรเจ็บกินน้ำกุนบางอยู่ห่างกินโอ้ยไปว่ะ
นั่น
กูเลี้ยงมาหลายโตกำลังกินเอา20 วิก็บ่อยู่
ไปเรื่อยไปเรื่อย
ไปเก็บ
จ้ะ
เออเบิ่งเขาหวงไว้เขาบ่ให้อาสุกเขาเห็นบ่เออ
นี่
<laughs> เอาเลยเอาเลยเอาเลยกินเลยกินหลายๆกินหลายๆ
ก็จะว่าอาชุบหักเลยออกเลยแล้วออก
เขาเขียนว่าสุกมาให้เขากิน
เยอะ
กินดี
อยากตกจะเป็นมวยได้ปูเลย
กินมันกินกับมัน
อันนี้จักปีแล้วฮะคูณนี่จักปีละ
3 ปี
3 ปี
3 ปีแล้วเนาะ แปลว่า3 ปีสูงเติบแล้วสูงกว่าคนเรา
ออกกำลังกาย
กล้วยเนาะ ทั้งกล้วยทั้งอ้อย
อืม ครับครับ
ต่างเขาไปยางมันได้กินทุกอย่าง
แม่น กินทุกอย่าง
แม่นอยู่ เพราะว่ามันได้แบบว่าไอ้ได้เดินออกกำลังกายไปนำได้กิน อิหยังจะสีไปนำจังซี่
ออกกำลังกายนะ
เวลาแม่ค้าเขาให้นั่นให้นี่นำเนาะจังซี่นำได้กินหลาย ดีดีดีอยู่
กินกล้วยน้ำไม่ค่าหลาย
แม่นแม่นดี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 
สมัยตะกี้เขาห้วยขวางได้นะที่ไป
ไอ้ถามว่าใจคนอยากไปบ่บ่ซ้ำ
ๆบ่แล้วแต่มันกินดีๆแล้วมันอยากไปนะมันบอกอยู่พอได้มันใหม่
หากมันอยู่บ่ได้แล้วเนาะ
เดี๋ยวด้านนอกนี่หรอก เดี๋ยว
เอาเถอะเบิ่งเศร้าหาเศร้าหาหยังนั่นสุก กะว่าเศร้าหาหยังเศร้าหากวนเขาเฮือเศร้าจะไดนี่
อยู่พี่ก็มีแต่ว่าก็ควรเป็นคือ
เออเราอยู่นี่หมองนี่ก็มีแล้วเป็นหยังคือต้องไปกวนเขาทางฝั่งพุ่นน่ะ เออน่ะเห็นบ่นี่เอาลงมาเหยียบเห็นหยังนี่ แล้วว่าอยู่บนโต๊ะนี่ก็มีน่ะ เบิ่งเหยียบถิ่ม อ่ะกินบ่ได้รู้สึกว่ากินบ่ได้แล้ว สุกกินบ่ไหวแล้ว <laughs> เล่นแล้วเล่นแล้ว
เบิ่งอาสุก
แม่นดอกกวนหมู่ซื่อๆดอกเห็นหมู่มาก็สิกะหาวนำหมู่ซื่อๆแต่ตัวเองน่ะกินบ่ได้
เฮ้ยเบิ่งรถเบิ่งอาสุกเฮ็ดแน่
เออ มึงมากินได้กินได้
เบิ่งเบิ่งอีหลานถ้าถู
เอาถูถูเอา
ใส่
อีหลาน
ถูผู้บ่าว
อีหลาน
บ่แม่นท้องสุกหวงพี่สาวบ่เยอะคือจังไหนเยอะ อยากมีผู้บ่าวมาคุยพี่สาวเขาเขาก็เลยแบบว่า <laughs> ผู้บ่าวเขามาเครื่องกลางนำเด้เนาะ
วงไว้ถ้าจะปล่อยต้องคุกเขาวงไว้
อ่ะ
สามสวนสามแดงตัวบ่แม่นสามดำเด้
ครับยังบ่ทันได้หมดนะครับ ก็เหลืออยู่อีกเยอะครับ นี่ครับ ก็มีอยู่อีกเยอะนะครับ ให้น้องๆกิน เดี๋ยวจะให้น้องๆกินไปต่อนะครับ ก็ยังเหลืออยู่อีกเยอะนะครับ มีกล้วยสับปะรดแล้วก็แตงกวานะครับ แล้วก็ข้าวโพดนะครับ ยังเหลืออยู่อีกเยอะครับนู่นครับ เดี๋ยว มีท่านผู้ใหญ่ใจดีนะครับ
บ่สนแตงกวาแล้วอ่ะ
ฮะ
บ่สนแตงกวาแล้วอ่ะ
เอามานี่มานี่มือกล้องมือกล้องมากันนี่ก่อน
ใส่ทาง
ได้ มาพี่ มาพี่มาพี่
มันคือก็ถูมันก็ถู มันก็ถู
กินอะไรกินอะไรกินหมดเด้อ ถอยแล้วถอยแล้ว พูดถอยแล้วพูดถอยแล้ว
เขาบังไว้เด้ว่าพี่หมอเขา หมอเขาสักพี่
เอาแต่พี่ก็ได้เดี๋ยวคอยขอมาเดี๋ยวให้น้องกินให้อิ่มแหละให้กินให้หมดเลยมื้อนี้
เขาทางนี้เขาทางนี้
เอาเลยกินเลยกินเลย
เขาบ่ เขาทางนี้
ครับก็เป็นตาน่าสงสารน้องเนาะครับก็คือว่าเป็นครอบครัวน่าสงสาร เพิ่นก็บ่อยากไปเฮ็ดงานแบบนี้ดอกแต่ตามใจเพิ่นก็อยากอยู่บ้านนั่นแหละ ครับก็มีท่านผู้ใหญ่ใจดีครับ ก็ ฝากจดหมายมาให้ท่านนะครับ
ครับผม
ครับผม ครับก็
ขอบคุณครับ
ขอบคุณไปทางด้านหน้าเลยครับอวยพรให้คุณแม่ด้วย
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณคุณแม่อ้อย
ที่ คุณแม่อ้อยที่
ที่ช่วยค่าอาหาร
ช่วยค่าอาหาร
น้องคูณ
น้องคูณครับ
น้องคูณ
ผมก็พูดไม่ค่อยเป็นไม่ชัดเท่าไหร่
ครับผมก็ ขอให้ท่าน
ขอให้ท่าน
ประสบแต่ความสำเร็จ
ประส บความสำเร็จ
ความเจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงาน
ในงานของการหน้าที่การงานนะครับ ขอบคุณครับผม
ครับ ครับก็ขอขอบคุณมากครับคุณพี่
เอ้ยเนาะโมเมนต์ยู
ครับตามที่สัญญาครับพี่ผมทำให้แล้วครับผมนี่คือว่าถูกต้องนะครับผมไว้ใจครอบครัวพันล้านนะครับ
ทูบเนาะ เอาเอ้ยเอา
โอ้โหขอบคุณมากครับ
ให้เขาทูเนี่ย
ขอให้ท่านนะครับมีแต่ความสุขความเจริญนะครับ
ผู้สาวทูเนี่ยกับอะไร
วันนี้ไว้เพียงแค่นี้ครับสวัสดีครับ
อ้าว